โรงเรียนบ้านทะเมนชัย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก เปิดสอน 3 ระดับ ได้แก่ ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 การบริหารงานภายใต้การดูแลรับผิดชอบของผู้อำนวยการโรงเรียน นางจุฑามาศ ประภาสโนบล คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 14 คน โรงเรียนบ้านทะเมนชัย จึงมีการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในสถานศึกษา โดยแบ่งเป็น 2 รูปแบบ โดยในระดับชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 ได้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาบูรณาการกับวิถีชีวิตในโรงเรียน ส่วนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาเปิดการเรียนเป็นรายวิชาเพิ่มเติม คือวิชาการป้องกันการทุจริต จากนโยบายการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนตามชุมชนต่างๆ ของโรงเรียนบ้านทะเมนชัย ได้สัมผัสกับนักเรียนและชุมชนอย่างใกล้ชิด จึงพบว่าจุดแข็งและจุดเด่นของชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ เป็นชุมชนปลอดขยะ ที่มีการนำขยะมาใช้ประโยชน์ ด้วยการรีไซเคิล ประดิษฐ์เป็นของใช้ ของตกแต่ง และมีการวางจำหน่าย ผู้อำนวยการและคณะครูประชุมวางแผน เพื่อนำจุดเด่นมาสร้างนวัตกรรมทะเมนชัย WE LIKE โดยมีการน้อมนำศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการภายใต้กระบวนการตรวจสอบคุณภาพ PDCA และพัฒนากระบวนการรูปแบบของนวัตกรรม โดยการสร้างโมเดลให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านทะเมนชัย เชื่อมโยงเข้ากับปฏิญญาของการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต 3 ข้อ วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านทะเมนชัย คือ พัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณธรรมนำความรู้ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานความเป็นไทย เอกลักษณ์โรงเรียนบ้านทะเมนชัย คือ รักไทย ใฝ่ดี มีชีวิตพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียนบ้านทะเมนชัย คือ สุขนิสัยดี มีมารยาทงาม ปฏิญญาของการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต 3 ข้อ ดังนี้ 1. เราจะร่วมกันป้องกันและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ 2. เราจะปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์ให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียนและชุมชน 3. เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียนและชุมชนให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน ทั้งหมดนี้เพื่อธำรงชาติไทยให้สถิตเสถียรสถาพรตลอดจิรัตติกาล ทางโรงเรียนมีการหลอมรวมวิสัยทัศน์ เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของโรงเรียนเข้ากับปฏิญญาของการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต 3 ข้อ จนเกิดเป็นโมเดล We Like Model และเกิดเป็นนวัตกรรมทะเมนชัย We Like วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม 1. เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง รวมทั้งปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์ อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และป้องกันการทุจริต 2. เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนให้มีองค์ความรู้ด้านการส่งเสริมและต่อต้านการทุจริตอย่างเป็นระบบ 3. เพื่อสร้างความรักและหวงแหนสถานศึกษา ร่วมดูแลรักษาให้มีความสะอาด น่าอยู่ น่าเรียน 4. เพื่อให้นักเรียนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างทักษะอาชีพ นำขยะมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีคุณค่าได้ นวัตกรรมที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ นวัตกรรมทะเมนชัย We Like มีการลดขยะด้วยแนวคิดหลัก 3R เป็นแนวคิดและแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า สามารถช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลง ด้วยการลดการใช้ การนำกลับมาใช้ซ้ำ และการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ จนนำไปสู่การเกิดกิจกรรม 1 ชั้นเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ ดังนี้
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มเด็กที่ได้นำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของเล่นทางจินตนาการอย่างมีความสุข ขอบคุณครับ
นอกจากจะได้ผลิตภัณฑ์จากกิจกรรม 1 ชั้นเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ แล้วยังได้ผลิตภัณฑ์จากการใช้นวัตกรรมทะเมนชัย We Like อีกมาก จากการนำนวัตกรรมไปใช้นั้น ส่งผลให้นักเรียนมีระเบียบวินัยที่ดีขึ้น มีการทิ้งขยะลงในภาชนะที่รองรับได้ถูกที่ มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบ มีความขยัน และรู้จักการดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานความพอเพียงดีขึ้นอย่างชัดเจน รวมถึงการมีจิตสำนึกและจิตอาสาในการเก็บและคัดแยกประเภทขยะ นำขยะกลับมาใช้ใหม่ โดยการประดิษฐ์เป็นของใช้ของตกแต่งที่มีคุณค่าได้ สนองตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจ โรงเรียนสะอาด น่าอยู่ เคารพกฎและข้อตกลงในการทิ้งขยะให้ถูกถังร่วมกัน และยังส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านทะเมนชัย มีคุณลักษณะที่ดีที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนอย่างเด่นชัด 5 ประการ คือ 1. ทักษะกระบวนการคิด 2. มีวินัย 3. ซื่อสัตย์สุจริต 4. อยู่อย่างพอเพียง และ 5. มีจิตสาธารณะ รางวัลและการได้รับการยอมรับ การเผยแพร่ผลงาน นวัตกรรม ทะเมนชัย WE LIKE เป็นนวัตกรรมปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ทักษะอาชีพ ความซื่อสัตย์สุจริต ให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีคุณภาพ มีความรู้ มีคุณธรรม เป็นคนดี คนเก่ง และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข